แค่เซียนกายเขาไปนี่รัวๆเลยเนี่ยน่ารักอะ
เซียนกายบรรยายเกม เด็กกายก็ด่ากู
บรรยายภาษาไทยภาษาอังกฤษ โอ้ my goodness
<laughs> โอ้ my god
God damn motherfucker
อันนี้อันนี้บรรยายเป็นบรรยายได้ไหมว่ากลิ่นมันเป็นยังไงอ่ะ ผมอยากรู้จัง
ไพเราะอยู่นะเมื่อกี้
<laughs>
พี่เอกเนี่ยหลับไปแล้วแล้วแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เน็ตผมมีปัญหาตอนนี้มัน
ละเมอเข้ามา
เกิดอะไรขึ้น
ใช้ Wi-Fi อยู่อะ
ใช่เหรอใช้ Wi-Fi Steam เหรอ
ใช่แล้วมันก็กลับมาใช้เน็ตอีกแล้ว
ชิโคตรเท่
เออถือว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงช็อต
<laughs>
ฮัลโหลเพิ่งมา
พี่เอ้า
ๆว่าไงพี่
พี่มาพอดีเลยเมื่อกี้ไม่น้องพีช็อตพี่ได้ยินหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้เสียงช็อตหรือหม้อแปลง
เสียงอย่างกับหม้อแปลงระเบิด
ไอ้นี่นี่หมอหมอทอด
หม้อทอดแบบมีน้ำมัน
แล้วจะแผลบเลยเมื่อกี้มันแผลบ
<laughs> เต็มมาไปเขาเก็บปากหม้อ